ท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Bad Piggies ต่อจาก Battle Cat ใน EP ที่ 46 <laughs> ก็ตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าๆแล้วนะครับ ถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> เที่ยงคืนกว่าๆถูกแล้ว ไปอีก 5 ด่านประจำวันนี้ 6 นะ น่าจะ 6 บอกเลยว่าวันนี้น่าจะง่าย เชื่อผม ในเวลา 7 วิเราน่าจะเล่น 2 ครั้งแล้วเชื่อผม ผมว่าสูงเกินไปนะเมื่อกี้ เราต้องเอา มีอยู่ 2 อันนะ ไม่ work ไม่ work work ไหม ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ <laughs> เอาไปก่อน ได้ไหมเนี่ย ผมว่าเปิดซับมาเลยเชื่อผม โอ้โหแรงไป โอ้โหแรงไปจริงๆนะเนี่ย อ่าฮะ เราว่าได้ เราไม่ใจร้อยขึ้นนะ ใช่แล้วใช่แล้ว อย่างนี้ผมว่าได้ ผมว่าได้ แรงไปนี่แรงไปแรงไป แรงไปจริงๆแรงไปอุ้ยเราได้นี่ แล้วเราก็ค้างเลยนะฮะโอเค ปูมโอ้ได้ไหมได้ไหมเอ้ยลงมาดิ ลงมาสิบ้านี่ เราต้องได้ครับเราต้องได้ผมเชื่อว่ามันไม่ค้างเอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้วครับทุกคน มันไม่ค้างครับมันไม่ค้างแต่มันพังเนี่ยถึงไหมเนี่ย มันไม่ถึง พร้อมกันเชื่อผมปล่อยพร้อมกันเลย นี่ได้แล้วแล้วมันก็กลับนั่นแหละแต่ว่ามันจะพังอะสิกลัวมันจะพัง เฮ้ยมันพังเรียบร้อยพังแล้วฮะโอเค นี่เราได้ ด่าน3แล้วอ๋อไปลบไฟคลิปมาเมมเกือบเต็มนะเมื่อกี้ ทีนี้เราก็เปลี่ยนทางกันน่าจะจบแล้ว สำหรับด่านนี้นะ มันแรงไม่พอ <laughs> เอาไว้นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ ใช่ไหมได้ผมว่าได้ ปล่อยกลับแล้วมันจะตีกันนี่เละเต็มยาลมเรียบร้อยนี่แหละเป็นการ timing ที่ดี ฮ่าฮ่าฮ่าได้แล้ว ต่อไปฮะเราไปเล่นด่าน12ก่อน นะ มีอะไรไหมด่านนี้ ก็ปกติแล้วก็มี โอ้ด่านนี้เราต้องแข่งกับเวลานิดนึงนะฮะ ก็ตามสูตรเดิมใช่ไหมใช่ใช่ อ่าฮะ น่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดแล้วมั้ง มันจะวิ่งเอง แล้วเราก็ไปสามอัน โอ้เรียบร้อยพังฮะ <laughs> เรียบร้อยพัง โอเคเร็ว อันนี้เร็วเกินนะเร็วเกิน อันนี้เราก็น่าจะ สามารถเอาทั้งกล่องทั้งไอ้นี้ได้นะ แต่ว่ามันจะล้มก่อนนะพี่ โอเคเพราะว่าเรารอลงไปก่อนแล้วก็ค่อยปล่อย เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่เชื่อผมได้ผมว่าได้ ได้ไหม ยิงเฮ้ยถึงเส้นชัย เราได้กล่องนะโอเค ต่อไปเอาเวลาฮะ เฮ้ยเราต้องเล่น2รอบนะเนี่ย โฆษณามันเยอะจริงๆเลย โอเคต่อไปมันเราน่าจะปล่อยพร้อมกันเลย ไปฮะ ได้ไหม ปัง เราปล่อยตอนหญ้าฮะมีหญ้าเป็นตัวกำหนดนี่ไอ้หญ้าตรงนี้ ไปฮะ สวยสวยไหมถึงอ่ะ เฮ้ยได้ไหมได้ไหม <laughs> ได้เลยอุ้ยได้ด้วยได้ด้วยได้ด้วย สวยได้เฉยอู้ได้เฉยเรายังไม่เล่นด่าน13นี่ฮะด่านนี้ฮะทำหมวกหล่นอีกแล้วนะประจำเลยนี่รักษาหมวกไม่ดี ก็พัดลมถ้าดังเหมือนเดิมก็ขอไปนะ ด่านนี้ยาวมาก อู้ด่านนี้มีกะโหลกนะฮะ เราเอา อะไรดี ขึ้นไปก่อน นี่ฮะ โอ้โหไปแล้วเรียบร้อย ได้อยู่ฝั่งนี้ได้อยู่ ได้แล้วได้แล้ว ได้ไหม อู้ลงพอดีฮะ ลงพอดีเลย ตัวกัดขัดขวางความเจริญนะ คลิปจะยาวอย่างนี้เลย ได้เลยได้เลย เฮ้ยได้แล้วได้แล้วมันจะขัดขวางความเจริญอีกรอบเฮ้ยมันไปมันไปมันไม่ติดขัดสวย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ขอบคุณ ขอบคุณอย่ามาขัดขวางความ โอ้โหไอ้สีเขียวจำเลย ไอ้สีเขียวมันบังความเจริญของเรามา 2-3 รอบแล้วอู้ของดีครั้งนี้ครั้งนี้เวลาดี ครั้งนี้เวลาดีบอกเลยเราน่าจะได้แล้วถ้าเราไม่เกิดปัญหาอะไรนะ บอกเลยว่าดวงดีแล้วครั้งนี้ ทาดาเรียบร้อยเราได้เท้าฮะเราได้แล้ว 4/45 อันบอกเลยว่ามีเยอะฮะ โอเค นี่เราปลดล็อกหมูราชา นี่ beatbox สักหน่อย โยโย่เต้นโยโย่นะ เรามี ก็ด่านนี้เราก็แค่ปล่อยเวลาให้ถูกมั้งนะ เนี่ยไว้ใกล้กันเลย3บล็อกเนี่ย กินที่นะครับ <laughs> ละเล่นละเล่น โอเคเราน่าจะ5นะ มีล้อ3อัน ไอ้นี่ไว้ตรงหมูไว้ตรงกลาง อันนี้ถ่วงน้ำหนักไว้ด้านนี้ เขาน่าจะให้ทำอย่างนี้นะ เอาไว้ตรงนี้ เอาไว้ด้วย โอ้ ไว้ผิดด้าน ก็ด่านนี้ก็น่าจะปล่อยให้ไหลนะ ปล่อยให้ไหลแล้วก็เราก็ต้องปล่อย ให้ถูกเวลา เช่น โอ้ โห พังนะฮะ พังพินาศ มันจะ work ไหมเนี่ย พังพินาศเลยนะ ล้อ3อันยังเอาไว้อยู่ มันลอยนะ ยังลอยอยู่ ไม่รู้ว่าเราจะรอดไหม ก็ลงไปเลย อู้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 นี่ฮะ ก็ไม่ต้องเอาเค้ก <laughs> ไม่ต้องเอาเค้กหรอก ไม่ต้องเอาเค้ก โอ้ได้ไหมได้ไหมได้ไหมได้ได้ฮะได้ฮะ แต่เราไม่ได้กล่อง ค่อยมาเอา เรียบร้อยฮะ ด้านนี้ได้แล้ว เย่เอาหมูพระราชามาด้วยสำเร็จฮะ บอกเลยว่าโฆษณามันเยอะจริงๆ ต่อไปผมจะเล่นออฟไลน์ครับ <laughs> โอเค บอกเลยว่าเจ้าหมูนายมาทำถูกแล้ว มาอยู่กับวิศวกรที่เก่งที่สุดในโลกนะ ไม่ใช่ผม <laughs> บอกเลยว่าเราจะ <laughs> ผ่านด่านนี้แบบ3ดาวได้ไหม เฮ้ย เฮ้ย เราสามารถเอาไอ้นี้ก็ได้นะเนี่ย โอ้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  ถ้าเราหมูพระราชาอาจจะผ่านก็ได้ ก็เป็นได้นะ เป็นไปได้นะ เราได้3ดาวแล้ว ไปลุย2ด่านสุดท้ายกับระเบิดกัน อันนี้วางได้น่าจะ3แฟกกรณีนะ มั้งนะ เราน่าจะเล่นได้หลายแบบ อันนี้เราไม่มีกระโหลกนะ อันนี้เราต้องเล่น2รอบประจำฮะ โอ้ ไม่ได้ วางงี้ อ่าฮะ ไม่โอเค ไม่เป็นไร เอากล่องนะฮะ ด่านนี้ผมชอบ สนุก เรียบร้อย ผ่านแบบ easy 2ดาวฮะ ตอนด่านนี้ต้องเล่น2รอบ เล่น2รอบมาบ่อยแล้ว น่าจะมีวิธีเล่นแบบรอบเดียวแต่ว่าผมเล่นไม่ได้ <laughs> อันนี้ต้องเด้งสองอันนี้เราต้องเด้งทางนี้ นั่นแหละ บอกเลยด่านนี้ easy แล้วหรือจะเอาดาวเดียวก็ได้นะ เราจะเอาดาวเดียวก็ได้นะแต่ไม่คุ้มเวลาคลิปมันยาว อ่าฮะด่านนี้เราใช้ระเบิดก็ได้ ด่านนี้เราจะใช้ ระเบิดได้ใช่ใช้ระเบิดได้ เอาล้อข้างบนทำไมเนี่ย อ่าฮะ ไม่ ฮะ มันจะ work ไหมไม่ work ไม่ work ปล่อยเลย ลองกะดีๆฮะ เราอาจจะได้ก็ได้ เฮ้ยผมว่ามีสิทธิ์ได้นะ ถ้ามันล้มเยอะกว่านี้ อ่าฮะ เราไม่ต้องใช้ครับสุดยอด ต่อไปเราจะไปเอากล่องข้างบนกัน เราจะทำไงดี เรา <laughs> ทำไงดีเนี่ย อู้ไปแล้ว ทำไงดีทุกคน <laughs> ทำไงดีทุกคน ผมไม่รู้ครับเอาไปทั้งคู่เนี่ย ทำไงเนี่ย ทำไงเนี่ยทุกคนอ๋ออย่างนี้เหรอ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม เราแค่ปล่อยแล้วก็ป้ายโอ้อย่างนี้ทุกคน ลืมไปมันให้3อันได้เลยเย่ ถ้าไม่เกินเราก็3ดาวฮะ เรียบร้อย3ดาว จะดา ก็วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ไปสุ่มแจ็คพอตกันก่อน นะเรา level up นะเราต้องสุ่มใช่ไหม ได้เลยเนี่ย ได้น็อตนะโอเค สุ่มอีกครั้งแล้วกัน ได้ไหมเนี่ย ได้คี25อันนะโอ้ลืมนะครับว่าต้องเล่น5ด่าน อ๋อด่านนี้น่าจะยาก เตรียมเบาๆนะตอนนี้ปิดไฟแล้ว อู้ด่านนี้น่าจะยากห้ามใช้ไฟด้วยนะ ด่านนี้ก็ลุ้นให้อย่างเดียว ในอย่างนี้แหละครับ โอ้โหเราต้องปล่อยเร็วกว่านี้ ตรงนี้ ได้ไหมฮะอุ้ยเกือบถึง เกือบถึงนะเราเกือบได้3ดาวนะเนี่ย แต่ว่าเราจะผ่านแล้ว นี่ฮะปล่อยเลยถึงไหม ได้ฮะผ่านแล้ว3ดาวแบบชิวๆครับ ก็ไปอย่างนี้นะครับสวัสดีครับ